สวัสดีครับทีนี้เดี๋ยวมาลองใช้ Express เขาเรียกอะไร Phrase Express โปรแกรมนี้มันเป็น freeware ที่เอาไว้ใช้ตอบคำถามหรือพิมพ์คำถามที่อะไรซ้ำๆกัน เดี๋ยวเข้าไปหน้าโหลดก่อน ก็วิธีการคือเข้าไปที่เว็บผมเพราะว่าเคยเขียนเอาไว้แล้ว ผมเคยเขียนเอาไว้เนี่ยครับ โหลด มันก็จะไปหน้าที่ดาวน์โหลด อันนี้เป็น freeware อย่างที่บอกคือกด แล้วเราก็มาติดตั้ง สมมติว่าเครื่องคุณเป็น Windows เอ็กซ์ พี หรือ Windows เจ็ด ก็โหลดอยู่ที่ตัวนี้ ไม่ต้องเราไม่ต้องไปใช้ network นะ เราใช้แบบธรรมดา ก็กดโหลด อันหนึ่ง อันนี้ก็ได้นะครับ อันนี้ดีกว่า อ่า โหลดได้หลายตัวครับ พอติดตั้งแล้วเนี่ย หน้าตาการติดตั้งมันจะแล้วมันก็จะอยู่ที่ taskbar ด้านขวาล่าง วิธีใช้นะคลิกขวากด setting นะครับ สิ่งที่ผมใช้ก็คือกางออกมานะครับ แล้วก็ตั้ง auto text เช่นหมายความว่าอย่างนี้คือผมพิมพ์ว่า Sky Replay เนี่ย แล้วกดเลือกเป็น execute immediately ก็คือพิมพ์ปุ๊บมันแปลงคำทันทีเลย เดี๋ยวผมโชว์ให้ดู อ่า Sky Replay อ๋อสักพิมพ์ผิดอ๋ออ๋อต้องปิดไปก่อนนะมันก็จะเปลี่ยนคำย่อๆเนี่ยเป็นอย่างนี้เลยเพื่อความรวดเร็วนะเช่น Skylink อันนี้เอาไว้ใช้กับระบบแชทที่ที่ชื่อว่า Live อ่าชื่อ ClickDesk นะครับ เพราะคนที่เข้ามาหน้าเว็บก็จะถามซ้ำไปซ้ำมา เราก็ตอบซ้ำไปซ้ำมาเหมือนกัน แล้วก็พิมพ์ไปเลยครับ เหมือนเดิม ก็จะได้ไม่ต้องเสียเวลาพิมพ์ใหม่ วิธีนี้เร็วสุดๆเนี่ยเหมาะสำหรับคนที่จะแชทติดตั้งระบบแชทอยู่ที่หน้าเว็บ